เสร็จแล้วจ้า สับปะรดใหญ่ ชุดแฟชั่นนะคะสายเดี่ยวของแม่ออนนะคะ แม่ออนก็จะมา สาธิตนิดนึงนะคะ วิธี ทำดอกนะคะทำดอกที่แม่ออนทำไว้นี่ก็คืออยู่ที่1 2 3 3 4 12นะคะ12ดอก แม่ออนจะทำไว้ที่12ดอกนะคะ แล้วก็เราก็มาขึ้นตรง ทำแขนกันนะคะเป็นสายเดี่ยวขึ้นมาอย่างนี้นะคะเป็นสายเดี่ยวขึ้นมาอย่างนี้ คอแหลมนะคะคอแหลม จุดกึ่งกลางนะคะจุดกึ่งกลางที่เราทำ แม่ออนก็จะมา ทำตรงนี้นะคะมาขึ้นตรงนี้ แล้วก็มา ใส่ดอกนี้ให้มันเป็นใต้รักแร้นะคะ แล้วก็มา ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะด้านหลังก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆด้านหลังก็จะมาจุดศูนย์กลางเหมือนกันเมื่อเราขึ้น4ดอกใช่ไหมคะ เราขึ้น4ดอกแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเหมือนกันตัวนี้จะอก40นะคะเพื่อนๆอก40ความยาวก็จะอยู่ประมาณ38 39แล้วนะคะเพราะว่า น้องเขาจะเป็นหน่วงๆลงมาเพราะจะเป็น ไหมที่มีน้ำหนักมากนะคะ ตรงชายนะคะตรงชายแม่อ่อนก็จะมาใส่พู่นะคะ ตามแฟชั่นเขาเลย นะคะ แม่อ่อนก็จะมาใส่พู่ ตรงนี้นะคะตรงชายกระโปรงนะคะ สวยมากๆนะคะตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ